สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะก็คือคุยหนังหลังดู หนังเป็นหนังไซไฟระทึกขวัญนะ หนังวิทยาศาสตร์ระทึกขวัญ
ชื่อหนังเรื่อง
LIFE นะคะ ก็อันนี้ก็คือพี่กิฟต์นะคะ
อ่ะลืม
แนะนำกันก่อนลืม
ลืมลืมเลย
ถ้าใครที่ติดตามช่องออมมี่ทีวีก็น่าจะคุ้นเคยกับพี่กิฟต์เป็นอย่างดีนะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าถึงความรู้สึก แล้วก็อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบ้างนะคะ ก็คงอาจจะคือถ้าถ้าอยากรู้เรื่องราวกับหนังเกี่ยวกับหนังก็ดู แต่ถ้าไม่อยากรู้นะคะ ก็ไปดูหนังมาก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะ
อืม
โอเค หนังที่เราดูกันเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่ามันมีภารกิจภารกิจหนึ่งที่เขาต้องเก็บ sample จาก
ดาวอังคาร
ดาวอังคาร เก็บตัวอย่างมาดิน
ดิน
แล้วก็มาตรวจหาดูอะไรแบบเนี้ยนะ
อาจจะสิ่งมีชีวิตว่ามีอะไรไหม
แล้วเขา แล้วเขาก็ค้นพบว่ามันมีสิ่งชีวิตในอวกาศ แต่ละคนก็แบบตื่นเต้นกันใหญ่เลย
ใช่เพราะมันเป็นการค้นพบครั้งแรก
แล้วก็หาทางหาทางปรับออกซิเจน เพิ่มคาร์บอน อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แล้วสรุปมันก็ตื่นมา เพราะว่า มันชอบกินกลูโคสนะคะ
อืมใช่
พี่อ้อมก็ชอบกิน เราเป็นเอเลี่ยนเหมือนไม่ใช่
เออเหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs>
พี่กิฟรู้สึกยังไงกับไอตัวตัว
ตัวเอเลี่ยน
ตัวเอเลี่ยนที่เป็นคาวินน่ะชื่อคาวินนะคะ
เขาวินเออ
ที่มันยึกยักยึกยักยึกยัก
น่ารักฟรุ้งฟริ้งช่วงแรก
ตอนตอนมันกำลังแบบค่อยๆงอกใช่ไหม
อืมใช่ตอนที่มันเพิ่ง
ไม่ใช่เป็นแบบว้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันนั้นมันช่วงหลัง
โอเค
แปลงร่างเป็นปีศาจ
ก็ดีนะแต่พี่ออมไม่ถูกใจอะไรรู้ไหมคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ย คือมันแบบเหมือนมีสิ่งชีวิตอยู่มันจำศีลอยู่ อยากจะไปปลูกมัน คือพี่ออมคิดว่า ถ้าเราเราไปที่ ป่าลึก
ไปป่าอ่า
แล้วเราเจอหมีตัวหนึ่งกำลังจำศีลอยู่ แล้วก็เอาไฟไปช็อต
เอาไม้ไปเขี่ย
<laughs> เอาไม้ไปแหย่เอ๊ะเอ๊ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้อง
ทำร้ายเราใช่
นะมันเป็นสัญชาตญาณ ที่จะต้องแบบสู้กลับนะคะ
อืมแล้วนักวิทยาศาสตร์เอาอะไรไปแหย่
เอาไฟฟ้า
ไฟฟ้า
หลายทีด้วยไม่ไงเขาก็นึกว่าจะเป็นปลุกก็เหมือนกับพี่กิ๊ฟปลุกพี่ออมเช้าๆอ่ะพี่ออมเป็นไงบ้างอารมณ์ดีไหมคะ
เขาบอกไฟไฟ เอาเอาเอาตีนเขี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเล่นเป็นเล่น
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก คิดยังไงที่แบบนักวิทยาศาสตร์คนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาใส่ใจกับไอ้นี่มากกว่าความปลอดภัยของชาวบ้าน
ของ ของคนในลูกทีมของคนในยาน
ใช่ เขาดีไม่ดีเขาจงใจที่จะแบบว่าเก็บให้เควิน
เอาเควินมาพันขาไว้แอบไว้ในขากางเกง
ปิดด้วยนะใช่ไหมไม่ต้องจงใจใช่ไหม
คือตอนดูอ่ะพี่กิฟก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่ามันจงใจ
อือหือ
มันก็นึกว่ามันแบบเออแอบมาอยู่ในกางเกง
ขอมุดหน่อยนะ
แต่พอมาคุยแล้วก็อืมก็น่าถ้าจะจริง
มันน่าจะเป็นไปได้เนาะ
ใช่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันเป็นสิ่งที่สวยงาม
เออสวยงามเออ
ใช่ป่ะ แล้วก็ตายแค่
แต่ตอนตายเขาก็แบบมี moment ไงว่าเขาแบบชอบความรู้สึกที่เหมือนแบบไม่มีน้ำหนักนึกออกไหมเพราะเขาขาเขาไม่สามารถเดินได้นะคะเป็นขาลีบตอนแรกพี่อมก็งงว่าแบบเฮ้ยเขาอยู่มานานจนขาลีบแล้วหรือเปล่าแต่เหมือนกันคุยว่าเขาไม่ใช่
อืม เหมือนเขาไปประสบอะไรมาแล้วขาลีบแล้วก็ถึงมาอยากอยู่บนอวกาศเพราะว่ามันตัวมันลอยได้
เออแล้วรู้สึกยังไงตอนแบบช่วงช่วงตอนต้นๆเรื่องแนะนำอะไรต่างๆที่กว่าจะเข้าเรื่องอ่ะพี่กิ๊ฟคิดว่ามันเหนื่อยไปไหม
สิบ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีแรกยอมรับเลยไม่ชอบเลยฟังไม่รู้เรื่องเป็นคนรู้สึกเป็นคนไม่ฉลาดยังไงก็ไม่รู้ มีแต่ศัพท์วิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายเพื่อที่จะแบบบรรยาย
ไปจอดในลานนั้นได้ไหม
เออ
ในลานนั้นนะ
เพื่อที่ตรงนี้ก็ได้
โอเค
เพื่อที่จะแบบบรรยายอธิบายอะไรต่างๆนานาถึง เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น
ปิดไฟหน้า
แต่
มันงงใช่ไหม
พูดไม่รู้เรื่อง
<laughs> ความรู้วิทยาศาสตร์เก่งมากค่ะทั้งคู่
ไม่ไม่ได้เรียนเรียนแต่วิทย์กายภาพ
เหรอ เขาเรียนมาแต่เขาคืนไปหมดแล้วช่วงมัธยมนะ พี่อมก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่มันรับได้นะเพราะว่าในช่วงตอนที่มันตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นมากเลยนะพี่ออมระทึกมาก
ก็ก็ก็รับได้ชอบก็ถามว่าชอบหนังเรื่องนี้มันชอบนะแต่ตอนแรกไงมีแค่ตอนแรกที่รู้สึกแบบ ไม่ได้นี่เพราะว่าเข้าไปดูหนังแบบไม่ได้ดูตัวอย่างไปก่อนไม่รู้ว่าเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรพี่ออมบอกชวนไปดูหนังเลยโอ้อืม
ไปดูก็ดูใช่ไหม
เอาไปดู อืม แล้วก็นึกว่าเป็นแบบไปเหมือนไปสำรวจดาวไปอะไรแบบเนี้ยไม่นึกว่าจะมีเอเลี่ยนไง
เอเลี่ยนค่ะ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบโอ้โหมีสัตว์ประหลาดออกมา
แต่พี่กิฟรู้ใช่ไหมเป็นไซไฟเพราะพี่กิฟเห็นโปสเตอร์ในเนี่ย
รู้รู้ใช่
ก็ดีแต่ชอบใช่ไหมชอบแนวนี้ใช่ไหมระทึกขวัญ
อืมอืมอืมสนุกดี
เรามาพูดถึงการตายดีกว่ามีการตายหลายฉาก
<laughs>
ฉากไหนที่พี่กิฟคิดว่าตายแล้วแบบสยองที่สุด
ตายแล้วสยองที่สุดเดี๋ยวก่อนนะมีไอ้ที่เล่นเป็นเดดพูลตาย อันนั้นไม่สยองก็แค่ถูกลวงเข้าปากอ้อ
อือหือ ไม่ไงเพราะตัวมันเล็กอยู่ด้วยมันโดนล้วงตอนมันตัวเล็กอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ไอตอนนี้นี่ตายก็ที่ผู้หญิงอะที่ใส่ชุดอวกาศแล้วออกไปข้างนอกแล้วน้ำมันท่วมอะ
น้ำระบบความเย็นมันออกมา
อืมแล้วหน้ามันก็ค่อยๆซีด
เฮ้ยลองลองนึกมันทรมานเหมือนกันนะเพราะในอวกาศมัน่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีแรงโน้มถ่วงที่จะให้แบบน้ำไปที่ไหนใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นละออง
ใช มันก็ขึ้นข้างบน
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ อุยแล้วพี่ออมรู้สึกว่าแบบไอ้ไอ้เรื่องน้ำนี่ทรมานนะ
อืม อืม
เหมือนคนจมน้ำอย่างเงี้ยเออ
เหมือนจมน้ำตายไง
ดูแล้วทรมานแล้วเขาก็เสียสละด้วยนะ
ใช่ คือไม่ยอมให้เปิดเข้าไปไม่ต้องให้คนออกอื่นออกมาช่วย
คือมันมีฉากหนึ่งเพราะว่าฉากตอนที่ตอนที่เขาจะออกไปเนี่ยเหมือนกับเขาสบตากับ รีเบคก้าเฟอร์กูสันคนนี้เล่นเรื่อง เอ็ม ไอ ไฟว์ นะคะ เซ็กซี่มาก ใส่ชุดราตรีถกขายิงปืน
แต่แต่ เรื่องนี้ไม่เห็นแม้แต่ต้นคอ
อวกาศ
<laughs> โอเค
<laughs> มันอวกาศจะเห็นอะไรเยอะ ก็คือเขาแบบไอ้สองคนเนี้ยเขาสบตากัน แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรอะว่าจะต้องปกป้องโลก จะปกป้องไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันกลับไปถึงโลกได้แต่เหมือนกับ
อืม
character ของเจกอะเหมือนกับยังไม่รู้เนอะที่เขาพูดเฮ้ยแล้วแล้วโค้ดคืออะไรต้องทำยังไงอย่างเงี้ย
เจกไหนวะใครชื่อเจกวะ
เจกจิลเลนฮอลไอ้คนที่ตอนจบอะ
อ๋อพระเอกอะเหรอ
พวกพระเอกพระเอกเออ
อ๋อ
ใช่ไหมเหมือนกับเขายังไม่ค่อย get
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนที่มีมีแค่หัวหน้ายานก็คือนางเอก
อืม
คนเดียว
นางเอกเป็นหัวหน้าฝ่ายนี่กักกันโลก
เออกับไอคนที่ ถูกนะน้ำท่วม
ผู้หญิง อือฮึ
ที่รู้ว่าทำสัญญากับทางโลกไว้ว่าแบบจะไม่เอา ตัวเอาประหลาดกลับมาถ้าเกิดภารกิจล้มเหลวอะไรแบบเนี้ยก็จะคือยอมออกไปนอกวงโคจร
เหมือนกับเจกไม่รู้ แต่จริงๆมันเป็นไปได้เหรอที่ไม่รู้
เออ
หรือว่าเพราะว่าเจกมันอยู่มานานใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับเลย
โลกมากี่วันแล้วนานที่สุด
สี่ร้อยกว่าวัน
เออเขาอาจจะแบบมีการอัปเดตสัญญานะคะ Term of Service ใช่
อืม
เหมือนใน iTunes เวลาที่จะมีอะไรให้อัปเดตใหม่อะ
อืม
มันก็จะต้องมี Term of Service ใช่ไหม
ขี้เกียจอ่าน
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยอ่าน
<laughs>
อันนี้ก็คือเขาก็ไม่รู้นะเพราะออกไปก็แบบ เปิดสิหมุนหมุนหมุนสรุปกันนะคะเขาก็ป้องกันไว้
อืม
ตอนแรกอะนึกว่ามันจะเป็นยังไง คิดคิดว่ามันจะแบบ
ช่วยอะเหรอ
ไม่ถึงว่าเพราะหนังมันเพิ่งต้นต้นต้นเรื่องเอง
อืม
นึกออกไหมพี่กิ๊ฟแบบพอจะ
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาจริงๆนึกว่า
ผู้หญิงเหรอจะช่วย
ไอเออนึกนึกว่าไม่นึกว่าผู้หญิงก็จะเปิดเข้ามาเพื่อให้ผู้ชายออกไปช่วย
อือฮึ
เพราะเห็นมันรีบกลับมาไง
อือฮึ
แต่ที่ไหนได้รีบกลับมาปิด
คือไม่ให้เข้า
โอ้โหเสียสละ
แต่พอแบบมันมันมีการหลุดวงโคจรไงเขาก็เลยต้องให้ตัวเอเลี่ยนเนี่ยเข้ามาอยู่ในยาน เพราะไม่งั้นเนี่ย
อืมเดี๋ยวมันหลุดเข้ามาในโลกเพราะว่ามันน่ะถ้ารู้ชั้นบรรยากาศได้
หนังเรื่องนี้นะ เพราะเราเราไม่เราไม่เคยพบสิ่งมีชีวิต เราก็เลยไม่รู้ว่า ถ้ามันมีเอเลี่ยนจริงมันจะเป็นยังไง เพราะตอนแรกที่มันออกไปนอกอวกาศพี่มันหันมาคุยกับพี่กิ๊ฟเลยแบบ มันหายใจได้เหรอวะเออ
มันหายใจยังไงอืม แต่ก็คือก็งงไงแต่มันต้องการออกซิเจนเห็นปะที่มันบอกว่า
ก็ใช่ไงเขาบอกคือมันเหมือนกับมันเก็บออกซิเจนไว้ในตัวได้
โอ้แต่มันอยู่นานเลยนะ
เริ่มถึงบอกว่าแบบมันขัดใจเหมือนกันแต่แต่อีกแง่หนึ่งคือเราไม่เคยรู้ว่าเอเลี่ยนมัน
อืม
มีหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไง
พูดถึงออกซิเจนคิดถึงตอนที่มัน ที่มันมีแท่งออกซิเจนอะ
อ่าฮะ
แล้วเอเลี่ยนรีบเข้าไป เหมือนเอเลี่ยนติดกาวอะ พอไปเจออีกอันนึงก็รีบปุ๊บแล้วก็สูด หามาก
เออพี่กิ๊ฟหันมาติดกาว
<laughs>
แต่มันน่ารักดีนะตอนนั้นคือแบบมันหา
ก็ใช่ไงมันมันน่ารักนะตอนนั้นมันดูแบบไม่ร้ายกาจไม่อะไรเลยอะเที่ยวแท่งนั้นไปล่อ
เขาอาจจะแบบจงใจให้มันดูทั้ง innocent ทั้งน่ากลัวในแบบเดียวกันนะคะ
อืม
มันก็คือสัตว์พยายามจะเอาตัวรอดอะไรประมาณนั้น ตอนแรกนะ พี่ออมเดาที่ทางหนังออกเอาว่ามันจะจบยังไง แต่พี่ออมก็นึกฮาๆอยู่คนเดียว ว่า ถ้าเกิดว่ามันแบบเขาบอกว่ามันจะลงไปในโลกใช่ไหม แล้วเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถทนในนี่ได้อะ ทนบรรยากาศที่มันจะต้องผ่านชั้นบรรยากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เสียดสี การเสียดสี
พี่ออมก็แบบนึกขำๆว่าแบบเอเลี่ยนอาจจะเป็นพระเอกมาห่อไอ้นี่ไว้ คือรู้ว่ามันไม่ใช่ไงแต่คือถ้านึกถ้ามันเป็น
ได้เนาะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็คงฮาดีเหมือนกันนะแบบห่อไว้ เอาพูดถึงการตายใช่ไหมพี่กิฟเราเราพูดถึงคนนั้นไปแล้วเราต้องกลับมาเข้าประเด็นเราพูดถึงผู้หญิงไปแล้วไลอันเรโนแล้วแล้วมีใครตายอีก
อ๋อ โอเค คนญี่ปุ่นไง
สงสารเหมือนกันเนาะ
ที่แบบมียานอีกลำหนึ่งอ่ะที่เหมือนจะมาช่วยแต่ไม่ได้มาช่วยมากำจัดยานนี้ให้ออกไป นอกวงโคจรเพราะว่า ทำสัญญาไว้ไงไม่ให้สัตว์ประหลาดกลับโลกไง
คือมันมีมันมีเป็นโปรแกรมใช่ไหม firewall อันที่หนึ่งอยู่ในแลบใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นอะไรวะไม่รู้ว่าตอนสุดท้ายคือดันออกเป็น deep space
อืม
ปล่อยออกไปเลย
ก็มาเชื่อมต่อปุ๊บไอคนญี่ปุ่นก็นึกว่ามาช่วยเพราะว่าไม่รู้ทำสัญญากันไว้ก็รีบไปหายานลำนั้น ปรากฏว่าตรงไอ้ช่วงที่มันต่อ
อือฮึ
ห้องที่มันต่อเป็นห้องที่เอเลี่ยนมันอยู่ ซึ่งคนญี่ปุ่นไม่รู้ ก็เข้าไปจ้าเหม
นะ ดาเม แล้วตอนนั้นมันเสียงมันเป็นเสียงคุยมันเหมือนเสียงคุยเลยอะ
เสียงนักบินอวกาศที่ออกมาจากยานอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่รู้ไงว่าเอเลี่ยนมันอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อคือพี่รู้สึกมันอึกกระทึกแปลกแต่แล้ว คือภาพไอ้ตรงที่มันโดนมันวุ่นวายมากจนพี่ออมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็มีนักบินอวกาศไงที่มีหัวก็คือ
เออเห็นแวบๆปิดตาอยู่ไม่ใช่อะไรหรอก
อีกฝั่งหนึ่งก็ อยู่ตรงนั้นมันทะลุกันตรงตัวเชื่อมอ่ะ
เออ
ก็เลยโดนทั้งคู่
อ่ะ แล้วก็ไอ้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 
แต่แต่อันนั้นไม่สยองนะ
ไม่สยองมันไม่ค่อยเห็น
แต่มันเสียงดังมัน
เออพี่ออมเลยแบบอะไรวะพยายามจะเล็งนะคะสายตาก็ไม่ค่อยดีด้วย
ยังปิดตาแบบเนี้ย
เปียวปิดตาแม่งทุกเรื่องไม่ได้ปิดเราแค่แบบอย่างนี้ไง ให้เรารู้สึกว่ามีอะไรป้องกันตัวบ้าง
<laughs> เอเลี่ยนมาจ้าไหม แหม
ไอ้แล้วไอ้ไอ้คนนักวิทยาศาสตร์อะไอ้ตอนโดนบีบอะพี่อมสยองมากเลยนะที่บีบมือตั้งแต่แรกอะเออ
ที่บีบมือใช่ไหมที่มันบีบเออมันแบบมันเหมือนค่อยๆทีละนิ้วทีละนิ้วเข้ามาตามซอก แล้วมือออกมาแบบ
สยองแล้วมือออกมาเออ
แบบหงิกงองอแบบ เนาะ
แต่แต่แต่เรื่องตายที่แบบพี่ออมรู้สึกว่า
เละอ่ะ
มันก็ไม่ตายนะคือตอนที่แบบไอ้คนที่ได้มาปะทะหน้ามองเห็นหน้าอย่างนั้นตอนนั้นพี่ออมรู้สึกว่ามันน่ากลัว
อันไหนวะ
กระเจกไงตอนสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
ที่มันมาจ้องหน้ากันอ่ะ
ที่ที่ ที่ที่มันอยู่ในยานที่จะหนีใช่ไหมที่จะหนี่ไปนอกวงโคจร
ใช แล้วตอนของคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันที่เขาไปอยู่ในที่ที่นอนอ่ะแล้วมันก็มาทักทายอ่ะ hello
อืม เออ อืมมัน
หน้าตาชอบหน้าตาไหม
ก็โอเคนะเหมือนปลากระเบนผสมปลาหมึก
อืม มันเหมือนเจลลี่เหมือนกันนะตอนแรกๆอ่ะแล้วหลังๆพอดูดเลือดไปใช่ไหมสีมันก็เลยเข้มขึ้น
ก็ใช่ไง สีมันก็เลยเปลี่ยนอืม
ตามเลือด ทีนี้มาพูดถึงตอนจบกันบ้าง
อืม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันก็นึกว่าแบบเออ happy ending
อ๋อ
นางเอกก็หนีมาเข้าโลกได้ แล้วก็ไอ้พระเอกก็หลุดไปนอกวงโคจรกับสัตว์ประหลาด
อือฮึ
แต่
จริงที่จริงแล้วกลายเป็นว่าสับกัน
มาชนกัน ยานยานยาน A กับยาน B มาชนกันตุ้ม เพราะว่าไอเอเลี่ยนอ่ะมันไม่ยอมให้พระเอกบังคับ
ยานมันชนกันเหรอพี่ไม่แน่ว่าใจว่าชนกันหรือเปล่า
เห็นเห็นมันชนนะ
แต่เห็นมันมาอยู่ใกล้กันแล้วก็
เพราะว่า
เคว้งไปเคว้งมา
เพราะว่า เห็นมือพระเอกอ่ะพยายามจะขับยานบังคับด้วยตัวเองแต่เอเลี่ยนอ่ะ
อ่าใช่ จับขึงพืช
จับไว้ไม่ให้บังคับแล้วให้ยานไปชนกันแล้วมันก็เปลี่ยนทิศทางการวงโคจร เจ้าที่จำได้เนี่ยนะ
คือพี่อมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงสับกันนะมัวแต่ปิดตาบอกตรงๆพี่อมปิดตาเยอะ แต่รู้สึกแต่พี่อมเดาออกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกแบบ คือบางครั้งเราดูหนังถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดนะคะบางครั้งเราก็รู้สึกว่า นี่ไงใช่เลยเนี่ยเอ๊ะเราเอ๊ะเวทคิดตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้พี่อมดูแล้วรู้สึกว่า อืมว่าแล้วว่าแล้วต้องสับกัน
<laughs>
แต่ไม่ใช่หนังไม่ดีนะพี่อมตื่นเต้นมากถามพี่กิฟได้แต่ว่าพี่อมแค่แบบ
รู้แนวทาง
แต่คือมันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ไง มันก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นระทึกแต่มันว่า
แล้วทำไมต้องให้จบแบบ นางเอกกลับโลก
ไม่กลับโลกนางเอกไป
พระเอก
deep space
ไม่ ไม่ถ้าให้จบแบบกลับโลกนางเอกกลับโลกแล้วพระเอกไปนู่น happy มากกว่า
มันไม่จำเป็นจะต้องแบบนั้นไงแต่คือมันเดาเดา
แล้วจบแบบนั้นตายทั้งคู่
เออ
<laughs> เออ
จบแบบตายทั้งคู่
ไอ้นั่นเป็นปลาหมึกย่างไหม
<laughs> โอเคคลิปนี้เริ่มยาวแล้ว
อืม
ยาวมาก ยังไงก็คิดยังไงกับหนังเรื่องนี้นะคนที่ไปดูกันแล้วชอบไหมชอบตัวดีไซน์เอเลี่ยนไหมนะคะแล้วมีใคร หลงกลหนังเหมือนพี่กิฟมั่งเพราะพี่กิฟคิดว่าเดดพูลจะเป็นพระเอก ไรอันเรโน่
ตายคนแรก
<laughs> ยังเคืองอยู่
เยี่ยม
โอเคยังไงคลิปนี้พี่ออมกับพี่กิฟต้องไปก่อนนะคะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ
จ้าบ๊ายบาย